ครับช่วงนี้นะครับผมจะขอนำคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ไปร่วมกิจกรรมนะงานกาชาด
ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 ธันวาคม
ครับผม
11 วัน 11 คืนที่สวนลุมพินีนะกรุงเทพมหานคร
ใช่ครับผม
ปีนี้นะครับการกาชาด 2565 เนี่ยกองทัพอากาศก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมออกร้าน แล้วก็จัดแสดงนิทรรศการนะครับภายใต้แนวความคิด 9 ทศวรรษใต้ร่มพระบารมีสดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทยนะครับ ซึ่งนะเป็นการจัดงานที่นำรายได้ส่วนหนึ่งนะ
ครับ
ถวายเป็นพระราชกุศลตามในส่วนของนะครับนะบำรุงสภากาชาดไทยนะครับนะด้วยนะ
ครับผม
อ้าวในส่วนของกองทัพอากาศเองนะครับที่ผมอยากจะพาไปชม ก็คือเรื่องของการออกแบบร้าน
ใช่ครับผม
แนวคิดเป็นยังไงน้องกัง
แนวคิดนะครับเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับที่พระองค์เนี่ยมีน้ำพระทัยพระเมตตาแก่พสกนิกรนะครับด้วยการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะฮะ
อืม อืม อืม
และประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของกองทัพอากาศด้วยนะครับพระมหาธาตุณพระเมธานีดลณพระพลภูมิสิริครับ
อืม อืมซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของกองทัพอากาศที่คนไทยและชาวกองทัพอากาศนั้นร่วมกันนะครับจัดสร้างถวายนะครับทั้งสองพระองค์นะครับคือในหลวงรัชกาลที่
ใช่ครับ ครับผม
9 และสมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงนะครับแล้วก็เป็นโอกาสเนื่องในโอกาสสำคัญที่จะมาถึงนี้นะครับที่เราจะสมโภชก็คือ 3 ทศวรรษที่กองทัพอากาศได้ก่อสร้างพระมหาเจดีย์ทั้งสององค์เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับแล้วก็องค์ที่เราเรียกว่าองค์แม่นะครับก็คือองค์ที่ชื่อว่าพระมหาธาตุณพพลภูมิสิริ
ครับผม ครับผม
มีความหมายว่าไงก้าง
มีความหมายนะครับเป็นกำลังแห่งฟ้านะครับเป็นสิริแห่งดินครับผม
ครับเนี่ยครับแรงบันดาลใจตรงนี้เองที่เราต้องการที่จะนะแสดงความจงรักภักดีและเผยแพร่พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับในฐานะที่พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งเป็นองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยเนี่ยผู้ออกแบบก็จะออกแบบในลักษณะนะครับการใช้โทนสีฟ้า
ครับ
ตามวันพระราชสมภพแล้วก็มีการจำลองพระมหาธาตุณพระเมธินีดลณพระพลภูมิสิริเนี่ยมาจัดแสดงด้วย
ใช่ครับผม
นะครับนะก็เรียกว่าเป็นการถอดแบบสถาปัตยกรรมนะผสมผสานกันนะคือสถาปัตยกรรมล้านนา แล้วแนวอาคารที่เป็นแบบตะวันตกนะเป็นแนวคิดในการออกแบบหลักนะผสมผสานกันนะครับแล้วก็ตกแต่งบริเวณร้านค้านะครับซึ่งจะประกอบด้วย 4 ส่วนสำคัญนะครับก็คือซุ้มประตูทางเข้าร้านค้าสมาคมแม่บ้านทหารอากาศนะครับห้องแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติแล้วก็เวทีการแสดงและลานกิจกรรมนะครับที่จะทำให้เนรมิตใครที่มาที่ร้านของกองทัพอากาศเนี่ย
ใช่
มีเรียกว่าบรรยากาศธรรมชาติเสมือนอะไร
เสมือนสวรรค์บนม่านเมฆนะครับ
เพื่อสร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือนแต่วันนี้ผมจะเจาะลึกไปที่อาคาร
ครับผม
แสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับนะอ้าวการจัดแสดงนิทรรศการนะครับ
ครับผม
อาคารแสดงนิทรรศการเนี่ยออกแบบมีลักษณะเป็นแบบอะไรนะฮะ
ล้านนาโคโลเนียนะครับผมอันนี้ภายนอกอาคารเนี่ยตกแต่งด้วยศิลปวัฒนธรรมแบบล้านนานะฮะภายในอาคารเนี่ยจัดแสดงนิทรรศการพระราชกรณียกิจนะฮะสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยที่มีต่อสภากาชาดไทยครับและพระสงฆ์นิกรชาวไทยและกองทัพอากาศครับ
ครับทีนี้การจัดแบ่งห้องนิทรรศการนะครับที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยผมอยากให้ไปและไม่ควรพลาดไปได้ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ไปศึกษาเรื่องราวพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจกันก็คือ
ครับผม
แบ่งออกเป็นทั้งหมด5ห้องนะครับห้องที่1มีชื่อว่าห้องสดุดีสภานายิกา
ครับผม ครับผม
ห้องที่2ชื่อว่าห้องโอบอุ้มประชาห้องที่3ชื่อว่าห้องดุจสายทิพยธาราและห้องที่4ก็คือห้องปกป้องปกปักรักษาและห้องสุดท้ายนะครับห้องคู่บุญบารมีจักรีเกิกฟ้าอ้าวเดี๋ยวให้น้องกั้งอธิบายว่าแต่ละห้องจะมีจุดเด่นยังไง
ครับผม นะฮะห้องที่1นะครับห้องสดุดีสภานายิกานะครับจะแสดงเรื่องราวนะครับประวัติความเป็นมาของสภากาชาดไทยนะจากสภาอุณาโลมในอดีตนะครับสู่สภากาชาดในปัจจุบันนะฮะและที่ได้บำบัดทุกข์บำรุงสุขพี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยตลอดมานะฮะ
นี่คือห้องแรกท่านจะได้เห็นเรื่องราวประวัติของสภากาชาดไทยส่วนเดินเข้าไปต่อถัดไปนั้นเป็นห้องที่2ห้องโอบอุ้มประชาเป็นการจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่าย พร้อมเนื้อหาพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจนะฮะในฐานะที่พระองค์ดำรงตำแหน่งองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยที่ทรงช่วยเหลือคนไทยโดยไม่เลือกชั้นวรรณะและเชื้อชาติศาสนาแม้ในยามสงครามนะครับซึ่งสอดคล้องกับหลักการของกาชาดสากล7ประการซึ่งประกอบด้วยอะไรนะ
ครับผม มนุษยธรรมครับการไม่เลือกปฏิบัติความเป็นกลางความเป็นอิสระครับบริการด้วยจิตอาสาความเป็นเอกภาพและความเป็นสากลครับ
ส่วนเดินถัดไปห้องที่3ห้องดุจสายทิพย์นาทยธารานะเป็นการจัดแสดงนิทรรศการพร้อมสื่อวิดีทัศน์คือภาพเคลื่อนไหวที่แสดงถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้ง4ภาคโดยเฉพาะโครงการศิลปาชีพที่ได้ชุบชีวิตงานศิลปหัตถกรรมของไทยขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับโดยสมาชิกสู่ศิลปาชีพเนี่ยที่มาจากลูกหลานเกษตรกรทำให้ชีวิตเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเอง
แล้วก็ยังนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งครับคือการประกาศเกียรติคุณเหรียญเซเรสครับจากองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาตินะที่มีจารึกอักษรคำว่า to give without discrimination ให้โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง
ครับผม
ถัดมาห้องที่4ครับห้องปกปักรักษาเป็นเรื่องราวเกี่ยวอะไรนะฮะ
เรื่องราวของพระกรณียกิจ9ด้านของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับในการปกป้องรักษาด้านต่างๆนะฮะอันนี้
ซึ่งนะครับตลอดที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษาก็มีด้านการอนุรักษ์ผ้าไหมไทยด้านสาธารณสุขด้านอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ด้านอนุรักษ์ศิลปกรรมการแสดงชั้นสูงของไทยเช่นโขนใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็มี
ด้านการอุปถัมภ์ศาสนาต่างๆในประเทศครับด้านการอนุรักษ์ศิลปกรรมผ่านงานประณีตศิลป์นะฮะการเรียนรู้เกษตรกรนะฮะครบวงจรครับด้านการสังคมสงเคราะห์ผ่านมูลนิธิสายใจไทยนะฮะและด้านการส่งเสริมด้านการศึกษาอย่างเท่าเทียมนั่นเอง
ครับแล้วไปจบกันที่ห้องสุดท้ายนะครับอันนี้ผมอยากให้ไปมากๆเพราะว่ามีจุดถ่ายรูปที่น่าสนใจคือห้องคู่บุญบารมีจักรีเกิดฟ้า จัดแสดงจุดถ่ายภาพจำลองเสมือนท่านยืนอยู่ที่ดอยอินทนนท์เลยนะ
ใช่ครับผม
เป็นการจำลองของพระมหาธาตุณพระเมธินีดลนพพลภูมิสิรินะครับที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
ครับผม
ที่กองทัพอากาศและพระสงฆ์นิกรชาวไทยพร้อมใจน้อมเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมราชบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับซึ่งนะครับปีนี้ครับเป็นโอกาสที่พระมหาธาตุทั้งสององค์มีวาระครบแห่งการสมโภช3ทศวรรษมาจัดแสดงนี้ด้วยเอาหูนี่ดูจากรูปมุมสวยๆทั้งนั้นเลย
ครับผม ใช่
นะไปติดตามกันนะครับเริ่มเปิดตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะฮะ8
ใช่ครับ
ธันวาจนถึง 18 ธันวานะครับเวลาหมดพอดีเลยครับ
ธันวา 18 ครับผม